หมาน้อยมา
สวัสดีครับ
น่าสงสารครับ
นี่คือน้องทาโกนะครับ สมาชิกตัวหนึ่งสำหรับบ้านเรานะครับ
ด้วย
คือวันนี้น้องเขาก็
น่าสงสาร
ถูกยาเบื่อนะครับผม ก็ฝากสำหรับผู้ที่ วางยาสัตว์หรือวางยาสุนัขนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้ท่านรู้ไว้ว่า เราก็ได้สูญเสียสมาชิก ที่เราตั้งใจที่จะเลี้ยงดูและเอ็นดูเขามานะครับ น้องทาโกะนี่ก็ เป็นสมาชิกที่เรารับเลี้ยงมานะครับ คือเขาเป็นสุนัขที่ถูกทิ้ง ไว้ที่วัดนะ เราก็รับเลี้ยงเขามา
ปล่อย น่าสงสาร
แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราเลี้ยงเขาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ
มีตัวเดียวด้วย
ยื้อชีวิตเขาไว้ได้นะครับ เพราะว่า
น่าสงสารมากครับ
เขาก็ได้ไป
ในอนาคตอาจจะเป็นภาระของ
อาจจะไปกินยาเบื่อหรือว่า
เลี้ยงบ่ไหว
จะเป็นสาร
ต้องมาเป็นภาระของทางวัด
เคมีสารฆ่าแมลงนะ
แบบนี้บ่ดีครับผม
หรือ อาจจะเป็นสารที่ธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นนะ
คนที่อยากเลี้ยงหมานะครับก็ ไปหาผู้ที่เขาอยากเลี้ยงได้นะครับ
สำหรับ นี้คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับผู้ที่ วางยาเบื่อหรือว่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปแล้วหนึ่ง ตัวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเศร้าครับผม ตั้งใจเลี้ยงเข้ามาเอ็นดูเข้ามานะเป็นสัตว์ที่ เป็นน้องหมาที่ ทอดทิ้งนะ สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้